สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา แนะนำเกี่ยวกับ การรีทัชรูปด้วย Photoshop นะคะ อันนี้ คือจะลบสิว ของเขาออก พรีเซนเตอร์ของเราคือคุณเจมส์ นะคะ อย่างแรกนะคะก็ให้ ก๊อป ก็คือดึงลากให้ก๊อป layer ตัวต้นเนี่ยค่ะ ไปอีกอันนึง แล้วก็จะทำอะไรนี่ก็คือทำที่ตัว layer ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้มี before after ด้วยนะคะ ค่ะ อย่างที่สองก็คือเป็น อุปกรณ์ที่จะทำให้สิวหายไปนะคะ ก็มีอยู่ 2-3 อย่าง อันนี้จะเลือกใช้เป็น Healing Brush Tool ตัวนี้นะคะใช้ได้โดยการ กด Alternate แล้วก็ เลือกที่พื้นที่ข้างๆ แล้วก็กดที่ตัว สิวก็จะหายไป รอยด่างอะไรอย่างนี้ก็จะหายไป ทำไมถึงต้อง ใช้พื้นที่ข้างๆ เพราะว่าเวลาที่ ถ้า ไม่เป็นพื้นที่ข้างๆเนี่ย แสงจะไม่เท่ากัน แล้วจะทำให้หน้าด่างได้ ไม่เป็นธรรมชาติค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ จนหมดหน้า ค่ะ นี่ก็ทำไปแล้วคร่าวๆนะคะ ก็ ถ้าเกิดอยากให้ เป็นแบบพื้นที่ที่ใหญ่กว่านี้เนี่ย ก็ แบบว่าอยากเอาถุงใต้ตาออก แต่ว่าถ้าเกิดจะใช้ตัว Healing Brush เนี่ยก็จะลำบากเกินไป ก็จะใช้เป็น Patch Tool ก็คือลาก พื้นที่ที่ต้องการ แล้วก็ลากไปข้าง คือเนื้อข้างๆเหมือนเดิม แล้วก็ Ctrl D เพื่อออก Selection นะคะ ก็จะ สังเกตว่าถุงใต้ตาจะหายไปแล้ว หน้าจะเนียนขึ้น ทำอีกด้านหนึ่ง ถุงใต้ตาหายไปแล้ว ค่ะ ตอนนี้ก็ จะสังเกตเห็นว่า ตาคุณเจมส์จะไม่เท่ากัน ถ้าอยากจะแบบว่าเพิ่มหรือลดลูกตา หรือตรงไหนก็ได้ ถ้าเกิดอยากเพิ่มหรืออยากลดเนี่ย ก็ ให้เลือกที่ฟิลเตอร์ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะมี คีย์ลัดด้วยก็คือ Shift Control แล้วก็ X ถ้ากดไปก็คือมันจะขึ้นเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งมาให้ ค่ะ ที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ เป็นการ ขยาย พยายามขยายให้เป็นธรรมชาติ แล้วก็ตัวนี้จะลดได้ด้วย ก็ลดลงมา ให้เท่ากัน ตอนนี้ ตาคุณเจมส์ก็เท่ากันแล้ว หรือเปล่า ถ้าเกิดอยากให้มันเท่ากันก็ต้องค่อยๆทำหน่อยอะค่ะ ต้องละเอียด ตอนนี้หน้าคุณเจมส์ก็ใสแล้ว แต่ว่ายังไม่ขาว ก็ต้องการให้คุณเจมส์ขาวขึ้น ค่ะ ก็จะเลือกใช้เป็นเครื่องมือ Down Tool ค่ะ สังเกตว่าถ้าเกิดใช้ไปแล้ว มันจะ bright ขึ้น พยายามทำให้เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแต่ง ถ้าเกิดมีเรื่องผิดพลาดนะคะ การกด undo เนี่ย มันจะทำได้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นกดที่ history จะง่ายกว่านะคะ ถ้าเกิดไม่มี history หรือหาไม่เจอเนี่ย ไปที่ Windows แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ สามารถกดเลือกขึ้นมาได้เหมือนกัน ค่ะ ตอนนี้คุณเจมส์ก็ขาวขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็ได้เป็นการรีทัชแบบเบสิกไปแล้ว วันนี้ดิฉันก็ขอบคุณค่ะ